I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ น่าสนใจเลยนะครับสำหรับมอยเซกายเซโดดาวรุ่งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากทีมชาติเอกวาดอร์ในเกมที่เสมอกับทีมชาติฮอลแลนด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่เพิ่งจบลงไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับอยากจะบอกว่าโอ้โหโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับทั้งเกมรับและเกมรุกและที่สำคัญนะครับฟิตวิ่งไม่มีหมดเลยสิ่งที่น่าสนใจก็คือมีความขยันความห้าวความสดความเร็วการตัดเกมที่เก่งรู้จังหวะในการตัดเกมที่ดีการทำลายเกมรุกคู่แข่งหรือการชะลอเกมรุกคู่แข่งทำได้ดีเลยทีเดียวครับซึ่งทั้งหมดนี้นะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำได้สุดยอดจริงๆนะครับทำหลายอย่างจริงๆนะในแผงกองกลางไม่ใช่กับการเล่นกับทีมชาติแต่เขาก็ยังเล่นกับสโมสร อย่างไบรตันอย่างสุดยอดนะครับฟอร์มดีเลยทีเดียวนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่เนื้อหอมจริงๆเพราะกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมใหญ่ๆหลายทีมเลยและน่าสนใจนะครับแน่นอนหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลของเราอยู่แล้วนะครับ มอยเซไกเซโดนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับโอ้โหเข้ามาสู่แดนกลางลิเวอร์พูลเนี่ยทำให้แข็งแกร่งอย่างแน่นอนโดยตามรายงานก่อนหน้านี้ก็มีการระบุว่าลิเวอร์พูลได้ส่งทีมงานแมวมองนะฮะ ไปติดตามดูฟอร์มเลยนะครับถึงขอบสนามของทีมชาติเอกวาดอร์นะฮะรับรองนะครับเห็นฟอร์มแบบนี้แล้วนะครับโอ้โห ค่าตัวพุ่งกระฉูดแน่นอนซึ่งไกเซโดเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เฝ้าจับตาดูของลิเวอร์พูลอย่างมากนะครับส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มแล้วสองนัดเล่นดีทั้งสองนัดนะครับ ส่วนทางฝั่งของฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะฮะทีมชาติเอกวาดอร์ก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบนะครับเพราะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับเหมือนกับฮอลแลนด์นะครับโดยทางฝั่ง ความสำเร็จส่วนหนึ่งก็มาจากกองกลางนะครับนั่นก็คือมอยเซไกเซโดดาวรุ่งวัยยี่สิบเอ็ดปีคนนี้ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับชอบหรือเปล่าครับสำหรับมอยเซไกเซโดนะครับอายุน้อยนะฮะท่านผู้ชมโอ้ยยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองนะครับแต่เล่นดีขนาดนี้นะฮะโคตรโหดเลยจริงๆในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ สิ่งน่ากลัวกำลังจะเกิดขึ้นนะครับเมื่อสี่จุดตระเทพเตรียมลาสโมสรลิเวอร์พูลไป แล้วจากนะครับคนล่าสุดนั่นก็คือจูเลียนวอร์ดนะครับก็ได้รับการยืนยันว่าจะออกจากสโมสรลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ส่วนก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของไมเคิลเอเวิร์ดที่อำลาไปแล้วนะครับหลังจากทำงานกับลิเวอร์พูลมาหลายปีนะครับ หลังจากการออกไปของไมเคิลเอเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬาสโมสรลิเวอร์พูลคนเก่าๆในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะ การก้าวถอยหลังออกมาจากหน้าที่ที่สำคัญของสโมสรของไมค์กอร์ดอน ก็เป็นประธานสโมสรของเวเวสปอร์ตกรุ๊ป การประกาศหาผู้ร่วมลงทุนรายใหม่ของเฟเวอร์สปอร์ตกรุ๊ปนี่คือประเด็นในการขายทีมและล่าสุดการประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาสโมสรจูเลียนวอร์ดนะครับนี่คือสิ่งที่กำลังจะบ่งบอกเลยนะครับว่าตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลของเราน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับและเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญด้วยซึ่งมันก็เป็นการถามกันนะว่าการเปลี่ยนแปลงในแง่ดีหรือเปล่าเชื่อว่าตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถจะฟันธงได้นะครับว่ามันจะเป็นเรื่องแง่ดีแต่เชื่อว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในเบื้องหลังเนี่ยคนสำคัญสำคัญทั้งนั้นนะฮะที่จะจากไปและจากการที่พอจอยนะครับเปิดเผยว่าเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานของเขารวมถึงผู้เล่นบางคนภายในทีมลิเวอร์พูลนั้นพอที่จะทราบความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลมาก่อนนั้นแล้วนะครับและเจอร์เก้นคล็อปเองก็มีบทบาทในเรื่องของการมองหาผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพภายในทีมของตัวเองมากขึ้นนะครับเมื่อ สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอีกด้วยแต่สิ่งที่น่ากังวลใจมากที่สุดก็คือเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือการลาออกของดร.เอียน เกรแฮมซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยข้อมูลต่างๆของสโมสรลิเวอร์พูลเลยเพราะนี่คือบุคคลที่สำคัญอย่างมากนะครับซึ่งอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลมานานถึงสิบปีทศวรรษหนึ่งเลยนะฮะบางครั้งอาจจะมีคนที่ไม่รู้จักเขาเนี่ยแฟนบอลลิเวอร์พูลเขาเขาอยู่เรื่องหลังนะครับแต่คนนี้มีความสำคัญจริงๆในเชิงของข้อมูลภายในสโมสรจากที่ผ่านๆมานะฮะเรียกได้ว่าเป็นมันสมองนะฮะของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงก็ว่าได้และเขาเองก็เป็นคนที่นำพาผู้เชี่ยวชาญต่างๆเข้ามาสู่สโมสรลิเวอร์พูลถึงหกคนด้วยกันและได้ทำงานร่วมกับไมเคิลเอเวิร์ดที่ลิเวอร์พูลนะครับและก็ประสบความสำเร็จอย่างมากมายในเรื่องของการซื้อขายผู้เล่นเพราะทางฝั่งของดรเอียนเกรแฮมเนี่ยเป็นผู้วิเคราะห์นะฮะการที่เขาตัดสินใจลาออกจากสโมสรนั้นอีกคนหนึ่งก็นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งที่ยิ่งใหญ่สำคัญเลยนะครับเพราะว่าข้อมูลต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยก็คือคนนี้พยายามที่จะหามาสู่สโมสรนะครับแล้วก็เอามาวิเคราะห์ในเชิงกลยุทธ์ของสโมสรที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับสำหรับดรเอียนเกรแฮมเพราะล่าสุดนะครับจอห์นวิลเลียมนักข่าววงในที่มีความน่าเชื่อถือของสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาทวิตเตอร์ถึงความกังวลในเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าผมกำลังมีความกังวลในเรื่องของดรเอียนเกรแฮมที่กำลังจะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลณตอนนี้มากเลยซึ่งก็มีความกังวลใจมากกว่าการที่ไม่มีไมเคิลเอเวิร์ดจูเลียนวอร์ดด้วยซ้ำไปนะครับหรือการจากไปของแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปด้วยซ้ำนะฮะคือที่กล่าวมาไมเคิลเอเวิร์ดจูเลียนวอร์ดแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปจากหงแดงไปเนี่ยยังไม่เสียใจเท่าดรเอียนเกรแฮมจากนะครับโอ้โหเพราะมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกสิ่งต่างๆนะครับที่ผ่านมาว่าถูกขับเคลื่อนด้วยข้อมูลทั้งหมดภายในสโมสรกำลังจะจางหายไปอีกด้วยท่านผู้ชมคิดภาพตามนะครับอยู่กับสโมสรมานานถึงสิบปีนะครับข้อมูลของดรเอียนเนี่ยแน่นเอียดแน่นอนนะครับแน่นอนว่าจากนี้ไปเราจะเป็นอะไรที่น่าจับตามองอย่างมากสำหรับภายในสโมสรของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งไม่ต่างจากการมองหาเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลคนใหม่อีกด้วยเพราะนี่คือเรื่องใหญ่เลยทีเดียวและน่าจะมีผลกระทบอย่างมากต่อจากนี้นะครับนี่ยังไม่นับจากสโมสรลิเวอร์พูลที่จะต้องทำในเรื่องการเสริมทัพด้วยนะครับมีการปรับปรุงทีมทั้งทีมนะฮะในเดือนมกราคมแดนกลางแดนหน้ากองหลังและในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับกับตลาดที่เราจะต้อง ซื้อผู้เล่นเพื่อสร้างทีมขึ้นมาใหม่ถ่ายเลื่อนใหม่นะครับบอกได้ว่างานใหญ่จริงๆนะฮะก็เป็นการเรียกว่าเสียบุคคลสำคัญไปถึงสี่คนภายในสโมสรเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงนะครับ สื่อเปิดเผยฟอร์มของกัตโปไปเตะตาเรอัลมาดริดแล้ว คดีกัตโปครับแนวรุกในวัย ยี่สิบสาม ปีที่ทำผลงานโดดเด่นกับทีมชาติฮอลแลนด์ครับบนเวทีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กลายเป็นเป้าสนใจของเรอัลมาดริดไปซะแล้ว มาร์โกทิมเมอร์นะครับผู้สื่อข่าวของเดอะเทเลกราฟครับรายงานมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นของโคดี้กัตโปแนวรุกทีมชาติฮอลแลนด์ของพีวีไฮเฟนบนเวทีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้โดยไปเตะตามบรรดาสโมสรใหญ่ๆของยุโรปแล้วนะครับซึ่งรวมถึงเรอัลมาดริดที่อาจจะยอมจ่ายเงินถึง ห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะในช่วงเดือนมกราคมนี้กัตโปนะครับทำผลงานกับพีวีไฮเฟนด้วยการยิงไปถึง สิบสาม ประตูกับ สิบเจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบสี่ เกมในซีซั่นนี้ก่อนที่จะใช้แววความโดดเด่นมากขึ้นในศึกเวิลด์คัพที่ประเทศกาตาร์ด้วยการทำสองประตูจากการเล่นสองเกมแรกฟอร์มดังกล่าวไปเตะตาเรอัลมาดริดที่อาจจะเดินหน้าเซ็นสัญญากับแนวรุกในวัย ยี่สิบสาม ปีในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แนวรุกในวัย ยี่สิบสาม ปีเคยตกเป็นเป้าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกก่อนที่เรอัลมาดริดจะสนใจเซ็นสัญญากับกัปโปด้วยเช่นเดียวกันเนื่องจากเอเดนอาซามีโอกาสย้ายออกจากถิ่นซันติโกเบอร์นาเบวส่วนอนาคตของมาร์โกอาเซนซิโอก็ยังไม่แน่นอนขณะที่สัญญาของเขากำลังจะสิ้นสุดลงนะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าตามรายงานระบุว่า พี วี ไฮเฟนพร้อมขายทรัพย์สินที่มีค่าของพวกเขาด้วยค่าตัวไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรส่วนกัตโปกำลังโฟกัสกับศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่จะเริ่มต้นพิจารณาถึงเรื่องอนาคตของเขาอีกครั้งหลังเสร็จสิ้นภารกิจที่กาตาร์นะครับ ก็หงส์แดงลิเวอร์พูลของเราก็สนใจนะฮะฟอร์มเมื่อคืนนี้ดีเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมยิงได้หนึ่งลูกนะครับโอ้โหเป็นการยิงที่เฉียบขาดจริงๆนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ